กราบสวัสดีครับทุกคน หลังจากไม่ได้เล่น Free Fire ไปน่าจะพักใหญ่ๆเลยเนาะหลายเดือนแล้ว วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนฝีมือ น่าจะกากอยู่แล้ว เพราะงั้นสบายใจได้นะ ใครอยากดูฝีมือดีๆไปดูช่องอื่นเลยนะครับ แนะนำไว้ก่อนแล้ว ใช้ไปเลยนะ บางทีเป็นคนรำคาญเสียงเพลงมากขอปิดไว้ก่อน เสียงเอฟเฟกต์เอาสุดๆเลยนะ เสียงพูด จริงไม่ค่อยอยากฟังใครพูดนะ <laughs> อาจจะเท่านี้เนาะ การตอบสนองมองรอบๆเอาไว้สุดไว้สโคปไว้งี้แล้วกันนะ ช่วยเล็ง ปิดแล้วกันปิดเมื่อสโคป เปลี่ยนอาวุธด่วนเปิดไว้ reload ด่วน เปิดแล้วกันนะ เดี๋ยวปิดไว้ เก็บของอัตโนมัติ กราฟิกครับ <coughs> ทั่วไปพอนะ ปรับไว้ ไม่รู้สูงไม่สูงไง มีเยอะแต่ก็ไม่ใช้ครับ เล่นเดี่ยวๆมันเคย ขอบคุณที่เข้านะครับที่เข้ามาดู ถ้าหากมีนะฮะ <coughs> วันนี้ว่าจะไม่เปิดกล้องนะครับเพราะว่า รู้สึก ยังไม่ค่อยมั่นใจในหน้าตัวเอง ปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนลืมนะ อันนี้คือทำอะไรได้นะ เล่นบน BlueStacks ครับ เอาตัวรอดและอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายซึ่งไม่รู้จะรอดหรือเปล่า โดนแล้ว พุ่งลงไปไหนกันเนาะ เร่งความเร็วเอาให้สุด หัวหม่งพื้นก็ช่างมัน <laughs> มีอะไรให้เก็บบ้างเนี่ย มีระเบิดมีอะไรด้วย บอกทุกคนไว้ก่อนนะครับอย่าคาดหวังครับ ดูเพื่อความบันเทิง ขำๆไปก่อนเนาะ เพราะว่า ฝีมือไม่ดีแน่นอนครับ เราเน้นทำประโยชน์ครับเป็นตู้ยาเคลื่อนที่ครับ สวัสดีคนดูนะครับ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เออเหอะ เหมือนยิงไม่โดนเลย เออเหอะเรียบร้อย <laughs> ตายสนิท สุดยอดตรงไหนเนี่ยโอ้ย19ใน50ไปล็อบบี้สิครับ เดี๋ยวมาเริ่มใหม่นะครับ ให้ซื้อแพ็ค ผมไม่ซื้อ เอาชุดเกราะดีกว่ามั้ง รับไม่หมดละ ลบทั้งหมด สวัสดีคนดูนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การ live streaming ครั้งนี้ พิมพ์กากอย่าพิมพ์เลยนะครับเพราะผมรู้ตัวอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้ อยากดูฝีมือเก่งๆเชิญช่องอื่นครับผม อันนี้ผมชัดเจนในจุดนี้ ผมเข้าใจว่าหลายๆท่านต้องการดู อะไร แต่ถ้าผมไม่ใช่แบบนั้นผมก็บอกกับคุณตรงๆ เพราะผมรู้ว่าผมอยู่ตรงไหน ได้แค่ไหน เราต้องรู้ตัวเองก่อนนะครับว่า ตัวเองทำอะไรได้บ้าง จังหวะพอดีนะ <coughs> ก็สวัสดีอีกครั้งนึงนะฮะเล่นเดี่ยวๆครับ เราจะไม่พาทีมไปแพ้ ถ้าแพ้เราต้องแพ้คนเดียว นี่คือสโลแกนของผม แน่นอนครับ ว่า เราจะพุ่งไปอีกแล้ว พุ่งดีไหมเนี่ยลงเหมือนจะลงน้ำเลย เร่งความเร็วครับเร่งความเร็ว <coughs> สวัสดีคนดูที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ แน่นอนโดเนทกันได้เช่นเดิมถึงฝีมือกากแต่ก็ต้องใช้เงินเหมือนกัน เงินเป็นปัจจัยพื้นฐานในชีวิตที่เราต้องใช้ ไม่ว่าคุณจะ เป็นใครก็ตาม จะมีอะไรให้เก็บไหมครับเนี่ย บางทีก็หลอนเสียงเดินตัวเองเหมือนกันนะ ว่าเอ้ย อันนี้เสียงเราหรือเสียงใครกันวะ เห็นบ้าน3ชั้นแล้วอยากมีบ้านบ้างจังเลย ตอนนี้ก็มีแค่ฉันนะ ฉันรักเธอคนเดียวแต่เธอไปมีคนอื่น <laughs> ทำไงได้ครับความรักมันไม่ สมอย่าง ที่เราต้องการซะทุกไปซะทุกอย่าง บางทีบางคนก็โดนฟันแล้วทิ้ง แน่นอนครับว่า ถึงเราไม่สมหวังยังไงเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้ตนเองต่อไป จริงไหมครับ เก็บเห็ด เพื่อบำรุง เหมือนจะมีอะไรมากกว่านั้นให้เก็บหรือเปล่า เก็บไม่ได้หรือ เก็บไม่ได้ไม่เป็นไรครับไปต่อครับไปต่อครับ <coughs> เล่นรอบนี้ขอยิงได้สักตัวหนึ่งก็โอเคแล้วมั้ง <laughs> เพราะว่าเรานั่นแหละฮะอย่าคาดหวังอะไรมาก โอ้โห นั่น ตายเรียบร้อย โปรดขอบคุณผมครับที่เป็นตู้ยาเคลื่อนที่ให้ 11เลย เพิ่งรู้ครับเลข5เลขค่อนข้างสวยนะครับ1111ถึงแม้ไม่ใช่1ตัวเดียวแต่ก็ยังมี1 <laughs> ปลดล็อกภารกิจอะไรวะ โอ้ยซื้อให้ซื้อ ไม่ซื้อครับไม่ซื้อครับผมเป็นสายฟรี ไม่มีการเติมครับเติมครับ เพราะเงินต้องซื้อข้าวกินเอาไม่ซื้อไอเทมในเกมครับจะพยายามด้วยตัวเอง <coughs> แต่พยายามทีไรมันก็ไม่ค่อยสำเร็จครับ ท่านใดเติมก็เติมไปนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กระเป๋าท่าน เลื่อนไม่ได้ เมาส์หายอ๋ออยู่นี่ สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ดีกินดีบ้างไม่ดีบ้าง ไปเรียบร้อย จะทำอะไรได้บ้างเนี่ย ใน50เหรียญนะฮะ ขอบคุณมากๆ ก็กลับมาสู่เกาะสวรรค์กันอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนครับว่า เราไม่รู้จะเจออะไรกันบ้าง โอ้เสียชีวิตเสียชีวิต อย่าเสียบ่อยกันครับชีวิต มีชีวิตต้องรักชีวิตครับ คิดจะรักชีวิตอย่าสู้เมีย เพราะงั้น ถ้าเมียสู้ไม่ได้เราต้องหาเมียใหม่ ไกลปืน เอาฮะ รอบนี้จะคิวได้สักคิวไหม เราไม่หวังอะไรมากจริงๆครับเราหวังแค่คิวสักคิวหนึ่ง เสียงปืน โอ้มีหมวกครับ ไม่ได้เล่นมานานแล้วยิงไม่ค่อยโดนเลยครับ ไปไหนแล้วครับไม่รู้ครับ เดี๋ยวบางทีเขาจะมาดักแถวนี้เหมือนกัน เก็บยาไว้ก่อน ยาใช้ไงเนาะปุ่มนี้ <laughs> พันครับพันแผลพันแผล พันครับพันแผลพันแผล เปิบเปิบ เรายังต้องวิ่งต่อไปครับชีวิตยังไม่สิ้นต้องวิ่งต่อไปครับ จะได้สักคิวหรือจะโดนคิวอีกแล้วมั้งเนี่ย <laughs> สังหรณ์ใจไม่ดี เราไม่หวังอะไรมากครับเราขอแค่ ยิงใครสักคนหนึ่งให้ได้ ผมรู้ครับว่ามันอาจจะเป็นการความคาดหวังที่สูงเกินไป แต่ การเล่นเกมทุกครั้งเราต้องมีหวังครับ นะโอ้ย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 อยู่ตรงไหนไม่รู้ อยู่ซะบนเลย อย่านิ่งนานครับต้องไปก่อน นานโดนแล้ว ไม่สำเร็จสักทีครับ ขอแค่คิวเดียวก็ไม่สำเร็จ เราก็จะเล่นกันต่อไปครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เป็นการให้ของขวัญนี่เอง วิ่งกันใหญ่ครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกาะสวรรค์กันอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนครับว่า โอ้โหรายชื่อเซฟวิ เราไม่อยากเสียเราต้องโหลดลง ไปอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้จะเป็นยังไงติดตามดูกันต่อไปว่า จะแย่แค่ไหน <laughs> เมื่อไม่ได้เล่นนานครับเรา อะไรก็เปลี่ยนไป เกมบางทีก็เหมือนมีอัปเดตมีอะไรกันเยอะขึ้นก็ ซึ่งผมไม่ได้ติดตามว่ามันมีอะไรมากขึ้นเลยบ้าง ลงหลังคานี้แล้วนะ ตก โอ้โหตกที่ลดไปครึ่งหลอดเลย เอาเมาไม่ไป ไม่มีอะไร มีแค่มีด เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> มีอะไรโอ้ยอ่างนะ อ่างอาบน้ำ กระสุนสำหรับปืนครับ ชั้นสองมีอะไรไม่เอ่ย รู้แต่ว่าวันนี้จะคิวได้สักคิวไหมเนี่ย กลับมาเล่นนะไม่หวังอะไรมากครับต้อง หวังแค่นี้จริงๆ เพราะว่า หลายๆคนเขาเล่นกันต่อเนื่องเนาะ สังเกตได้จากเลเวลที่สูงขึ้นสูงขึ้น ส่วนผมมีแต่อยู่นิ่งๆ ลงดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเจออะไรอีก <coughs> บันไดอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย ไม่มีใครวิ่งตามนะ โอเค แต่เห็นเจออยู่คน ขอสักคิว ขอสักคิว โอ้ ได้คิวหนึ่งแล้วด้วย เอาแล้วว่าสบายใจแล้ว คืนนี้นอนหลับนะ <laughs> มันก็ไม่ขนาดนั้นมั้งครับแหม แถวนี้หาเห็ดได้ไหมเนี่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย ฟืบ สูดเข้าไป สูดเสร็จหมดเลยนะ มีคนบอกว่าใช้ปืนสั้นวิ่งน่าจะไวกว่า เรากระทะวิ่งเลยนะ น่าจะไวกว่า ไวที่สุดหรือเปล่า เล่นมาตั้งพักใหญ่ครับ เพิ่งคิวได้คิวเดียวครับ สมแล้วที่ เราไม่ได้เล่นมานาน แน่นอนครับ โดเนทได้เช่นเคยทาง QR code ทาง หมายเลขบัญชีก็ได้ครับ โอนตรงมาเลย True Money Wallet ก็รับนะฮะ สแกน QR code กดใส่ตัวเลขเลย 1 บาทก็รับครับ ไม่ต้องห่วง ยินดี ถ้าโดเนทตอน สตรีมอยู่ก็โอเคเนี่ย เดี๋ยวอ่านชื่อให้ฟังด้วย จะได้รู้ว่าท่านเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ โอ้ยโดนด้วยครับ ขอบคุณจังหวะนี้ ลูก เยอะเชียว เมื่อกี้เขาส่องอะไรครับ แต่ยังไงเราก็ต้องเสริมเกราะตัวเองก่อน มันเกมนี้เป็นเกมที่เน้นจังหวะจริงๆบางทีฝีมืออาจจะไม่เกี่ยวเท่าไหร่ แต่ถ้าจังหวะได้คุณก็ยิงได้ใช่ไหมครับ เหมือนได้ยินเสียงปืนนะไม่รู้มาจากทิศทางไหนกันแน่ อาจจะเป็นทางนู้นทางนี้ทางนั้น เป็นไปได้หมดครับ แต่ที่แน่ๆเรายังรอดชีวิตอยู่ มันจะเหลือบุคคลรอดชีวิตน้อยลงเรื่อยๆ เว็บบอร์ดนี่เอาเล่นยังไง ไม่สามารถใช้อาคาร นอกอาคารอ๋อ ไปเรื่อยๆครับ อ๋อ เล่นอย่างนี้เอง แต่ หมุนไม่ได้เลยเนาะ ต้องบังคับเอง ตำแหน่งถูกเปิดเผยครับแอบก่อน ลงยังไงวะ อ๋อ คิวตัวเดิม เปิดเผยแล้วใครจะมายิงเราหรือเปล่าเนี่ยตำแหน่งผมถูกเปิดเผยไปแล้ว มันก็เหมือนกับการที่ผมเปิดเผยความในใจกับคุณ แต่คุณไม่ได้รักผมมาสิ ว้า สาวแต่ ก้มเลยเนาะ โอ้ แต่นุ่นเขาโดดอะไรของเขาอยู่ ตายเรียบร้อย ทำไปทำมาเหลือ4ท่านครับ ที่รอดอยู่ตอนนี้ เรากำลังคุกฝุ่นกันอยู่เพราะเราไม่ค่อยอยากตายเร็วเท่าไหร่ เราจะพยายามโอ้ ไม่น่ารอดแล้ว โอ้โหเขายิงมาจากตรงนู้นเลยเหรอ โอ้ย ไปเถอะ ยิงไกลเลยเรายิงไม่ได้ดิ ใช่ป่ะ โอ้โห โอ้ยเหลือนิดเดียว ผมก็ตายแล้ว อย่ารีบฆ่าผมเลยได้ไหม เรียบร้อย ตายตามๆกัน ครั้งนี้ก็ถือว่าเล่นนานนิดนึงเนาะ ถือว่าเป็นการ โอ้อันดับ4เล่นตัวเดียวเลย ถือว่าโอเคฮะ สำหรับการไม่ได้เล่นนานแล้ว โอ้ กดรับกดรับ ไอ้กลมๆนี้ไว้ทำอะไรได้นะ ในเกมยังเหลือใครบ้างเนี่ย <laughs> ความสัมพันธ์มีใครสัมพันธ์กับตูไหมเนี่ย โอ้ พี่ออมมี่ยังอยู่สูงอยู่เหมือนเดิมอันดับหนึ่งเลย เลเวล63อ๋อนับการออนไลน์ไหม เหมือนเลเวลสูงสุดจะเป็นอิตามอสเนี่ยนะ ทรง A เอาละครับวันนี้เราหัดกันแค่นี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาดู ครั้งหน้าอย่าลืมโดเนทกันด้วยนะครับ หรือจริงๆเนี่ยก่อนจะไปแล้วก็โดเนทกันสักหน่อยก็ได้ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ ถ้าใครดูกลางคืนอยู่ขอให้หลับฝันดีนะครับขอบคุณครับที่รับชมมาถึงตรงนี้